นะจริงๆคนนี้ต้องขึ้นก่อน แต่ว่าไปสลับคิวผิด เพราะว่าคนนี้เขาบอกเขาขอเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ก็เลยไปจัดการ แต่ตอนนี้พร้อมแล้วอ่ะพบกับ Diamond สมจิตคีรีวงศ์
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีผู้นำทุกๆท่านนะครับที่มานั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็สวัสดีพี่น้อง Success More ทุกๆคน ผมครับสมจิตคีรีวันนะครับ ขอบคุณโค้ชลาบลายนะครับ ขอบคุณ Diamond พี่ลินธนกิจ ขอบคุณโค้ชพี่ลินธนกิจตะแก้ว แล้วก็ Diamond พี่โบปิติชัยเลเนตขอบคุณโค้ชตลอดเส้นทางครับที่ให้แนวคิดวิธีการที่ถูกต้องครับ Blue Diamond พี่เล็กกัญญาเกตพิบูลผมเองครับเคยทำงานประจำครับ เป็นหนุ่มโรงงาน ในห้องนี้มีหนุ่มโรงงานไหมครับ โอ้หลายท่านครับ ผมเริ่มต้นนะครับกับธุรกิจนี้นะครับ เป็นหนุ่มโรงงาน สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะครับ ทำงานประจำมาหลากหลายรูปแบบครับ เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นเด็กติดรถครับ เป็นช่างเย็บผ้า อยู่ด้วยกัน สิบเอ็ด ปีนะครับ ที่ทำอาชีพนั้น แต่มันไม่ตอบโจทย์กับความฝันครับ ผมได้รับโอกาสกับ Success More เมื่อ ห้า ปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งมาพูดมาบอก แล้วก็มาเปิดโอกาสให้ บอกว่า Success More เป็นงานที่สามารถทำควบคู่กับงานประจำเราได้ ทำในเวลาว่างหรือหลังเลิกงานครับ ทำไปแล้วเราสามารถกลับไปทำต่อที่บ้านเราได้ ผมครับ มาอยู่ประเทศไทย สิบเอ็ด ปี คิดว่าผมอยากกลับบ้านไหมครับ คิดว่าผมเปิดใจเลยไหมครับ พูดแบบนั้น เปิดใจครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ชวนครับ และผมเองครับ ก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองไปฟังข้อมูลได้เห็นนะครับ บริษัทสินค้าแผนการตลาด ตัดสินใจสมัครตั้งแต่วันแรก และสมัครด้วยความหวัง ความเชื่อ และความตื่นเต้นครับ ว่างานนี้ธุรกิจนี้ครับ จะทำให้ผมครับ กลับไปทำที่บ้านได้ ไปทำที่สปป.ลาวนะครับ แต่ความตื่นเต้นนั้นครับ ความเชื่อนั้นมันเหมือนพังลงไป เพราะผู้เปิดโอกาสผมครับ เขาได้อำลาจาก คือเขาไม่ไปต่อกับธุรกิจนี้ เขาเลิกนั่นแหละครับ เลิกจากธุรกิจนี้ไป ตัวเราครับ ในขณะที่เรามีความเชื่อ มีความมุ่งมั่นในตอนนั้น รู้สึกว่าเราเจอทางตัน เราไปต่อไม่ได้ครับ เพราะเรายังใหม่ ผมก็ยังใหม่ ทุกท่านครับ ผู้แนะนำเราเลิก คิดว่าผมเลิกไหมครับ เลิกสิครับ ผมคนใหม่เนาะผมก็เป็นคนใหม่เหมือนกัน ผมคิดนะตอนนั้นครับเป็นคนใหม่นะครับผมบอกว่าขนาดผู้แนะนำยังเลิก upline ในสายงานเลิกผมจะอยู่ทำไมแล้วผมก็ตัดสินใจเลิกในวันนั้นครับ แต่ หลังจากที่ผมเลิกไปครับ ชีวิตที่ผมกลับไปทำงานประจำ อยู่เจ็ดเดือนครับ ทำงานประจำวนไปวนมาครับเรียกว่า ทำงานเลิกงานกินข้าวนอน ตื่นนอนไปไหนต่อครับ ทำงานต่อครับวนเวียนแบบนั้นครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันเหนื่อยแต่ถ้าพูดถึงว่าไปเช้าเย็นกลับไม่เหนื่อยเท่าไหร่ถ้าบอกว่า เอาแรงไปทำงานหมดแรงนอนพักผ่อนมีแรงแล้วไปทำงานต่อทำแบบนี้ทุกๆวันเหนื่อยไหมครับ ถ้าพูดซ้ำๆเหนื่อยไหมครับ แต่ชีวิตจริงเราเราไม่ได้พูดซ้ำๆใช่ไหมครับ แต่เราทำซ้ำๆใช่ไหมครับ นอนนั้นครับทำให้ผมคิดอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้ในเมื่อชีวิตผมครับผมได้รับโอกาสแล้ว วันนั้นคนที่เปิดโอกาสผมเขาเลิกไป ผมคิดกลับมาครับว่ามันคือปัญหาผมหรือปัญหาผู้แนะนำผมครับ ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราใช่ไหมครับ ในเมื่อวันนี้เราเจอโอกาสแล้วครับ จากธุรกิจที่ชื่อว่า Success More มันมีโอกาสที่จะทำให้ผมครับ ไม่ต้องทำงานประจำไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องลำบากไม่ต้องใช้ชีวิตในรูปแบบที่หนึ่งคือไปเช้าเย็นกลับสี่สิบปี ใช่ไหมครับ ทุกท่านครับ ในห้องนี้ครับมีใครบ้างครับที่ทำงานทั้งสัปดาห์ทั้งเดือนเพียงแค่รอวันหยุดวันเดียวครับมีใครบ้างครับ หลายท่านครับ ทุกครั้งที่เราจะไปไหน เราต้องขออนุญาตใครครับ นั่นคือชีวิตที่ผมเคยเป็นครับสิบเอ็ดปี และผมก็คิดอีกครั้งหนึ่งครับว่า เคารพทุกอาชีพครับ นะครับประทานโทษนะครับเคารพทุกอาชีพจริง ผมถามตัวเองว่าผมบอกตัวเองครับว่า ถ้างานที่ผมทำนั้นครับมันทำให้ผมมีชีวิตที่ดีทำให้ผมรวยได้ผมรวยก่อนหน้าที่ผมจะมาเจอ Success More แล้ว วันนี้ครับผมกลับมาทำ Success More ครับ ด้วยความเชื่อความมุ่งมั่น upline เลิกไม่ใช่ปัญหาผมใช่ไหมครับ แต่ผมอยากมีชีวิตที่ดีครับผมกลับมาทำ Success More ครับเริ่มต้น คือวงกลมวงแรก เราคือวงกลมวงแรกไหมครับ แต่ธุรกิจนี้เขาบอกอย่างนี้ครับว่า เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เราจะเก่งหรือไม่เก่งเราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวสำเร็จได้จริงไม่จริง เราต้องมีใครครับ เราต้องมีทีมครับผมเองครับผู้แนะนำผู้แนะนำไม่มีก็จริงแต่ผมมีโค้ชครับ ปรบมือให้โค้ชของผมครับพี่ลินพี่โบพี่ตุเล็กครับ ถึงแม้ผู้แนะนำของผมเลิกแต่ผมยังมีโค้ชครับที่มีเป้าหมาย ที่มีพลัง ที่มีความเชื่อ เราโชคดีไหมครับแบบนี้ เราจะสนทำไมครับคนที่เขาเลิกไปเพียงแค่หนึ่งคนที่เขาไม่มีเป้าหมาย ใช่ไหมครับ และผมก็มีทีมครับ มีทีมที่ดี นะครับที่คอยสนับสนุนกัน และบางเรื่อง ที่เราทำด้วยกันครับมันอาจจะไม่มีผลประโยชน์ต่อกันแต่เราทำเพื่ออะไรครับเพราะเราคิดอย่างนี้ครับว่า ทีมสำเร็จเราก็สำเร็จไงครับ มันมีช่วงหนึ่งครับ เล่านิดหนึ่งครับว่าในช่วง โควิดครับ มันมีช่วงหนึ่งที่เราเข้าสาขาไม่ได้ แล้ว มันอยู่ในช่วงปรับตัวเข้าออนไลน์เราก็ตอนนั้นไลฟ์สดไม่เป็นครับ upline ครับถามว่าโค้ชครับถามว่าไลฟ์สดเป็นไหมใช้กล้องเป็นไหม ผมตอบว่าไม่เป็นไอ้ผมตอบว่าเป็น ผมไม่เคยใช้คอมครับไม่เคยใช้กล้องไม่เคยทำเรื่องเทคโนโลยีไม่เคยทำไอทีแต่ upline ถามตอบว่าได้ไว้ก่อนครับ ไม่คิดเล็กไม่คิดน้อย เชื่ออย่างเดียวครับเราทำแบบนี้สำเร็จได้ถ้าเรามัวแต่คิด ถ้าเรามัวแต่คิดเล็กคิดน้อยนะครับไม่ทำเมื่อไหร่จะสำเร็จครับ และสุดท้ายก็ได้ทำครับณตอนนั้นนะครับแล้วพวกเราก็ปรับเปลี่ยนกันนะครับในเรื่องของการทำ ออนไลน์ ซึ่งแน่นอนครับธุรกิจนี้เรามีทีม นะครับเรามีทีมงานเรามี upline เรามีโค้ช นะครับแล้ว การปรับเปลี่ยนเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้ หลายคนครับยังมีโค้ชที่มีพลังมีทีมที่มีพลัง เรามี upline ที่เก่งไหมครับ แต่บางคนครับ upline เก่งแต่วิธีคิดของเราครับ upline บอกไปซ้าย เราไป ขวา upline บอกไปขวาเราไป เราจะสำเร็จไหมครับ เห็นไหมครับวิธีคิดครับ วิธีคิดผ่านวิธีการมาเองครับ ยอมรับ เงื่อนไขของความสำเร็จครับ เราอยากสำเร็จใช่ไม่ใช่ วันนั้นครับ ผมก็นำเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้กับ Success More ในระบบครับ สาม สี่ ห้า หก เข้าทุกฟังก์ชัน เข้าทุกงาน แล้วปรับเปลี่ยนครับ โดยใช้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ร่วมกัน แต่ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า สาม สี่ ห้า หก ครับ เป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ทำให้เขาได้มาเจอกัน เรียนรู้ครับในระบบงานวาย ผมเองครับไม่ได้คิดได้แบบเหมือนตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะทำ Success More ครับ แต่สิ่งที่ผมไม่อยากทำงานประจำไปตลอดชีวิต คือผมกลับไปทำแล้ว มันรู้ว่ามันต้องลำบากแบบนี้ไปตลอดชีวิตไงครับ แล้วผมเองนะครับ เรียนรู้ลงมือทำ เรียนรู้ลงมือทำ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่า Success More ไม่ได้จ่ายให้คนที่เรียนรู้เท่านั้น แต่ Success More จ่ายให้คนที่เรียนรู้และลงมือทำซ้ำๆต่างหากครับ วันนี้ครับ เราอาจจะไม่เคยรู้อะไรมาก่อน เราไม่รู้เรียนได้ไหมครับ ไม่เก่งฝึกได้ไหมครับ ไม่เคยลองได้ไหมครับ แสดงว่าพวกเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไงครับ ขอแค่ใจเรา อนุญาตให้ตัวเองสำเร็จ เราอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จหรือยังครับ ผมเองครับ เริ่มต้นกับธุรกิจนี้นะครับ ใช้ระยะเวลา สาม ปีนะครับ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ รับรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนกับ Success More ครับ ธุรกิจนี้ครับ ง่ายไหมครับ ผมชอบคำหนึ่งครับ ของโค้ช ตลอดเส้นทางที่บอกผมตลอดครับ เขาบอกว่าเคล็ดลับที่ทรงพลังมากที่สุดครับ คือ ใช้สินค้า บ้าประชุม เชื่อ upline แต่เขาบอกว่ามีสี่แถมข้อสี่ครับ ไม่ว่าเราจะเจออะไร เจอปัญหาอะไร ให้เรา
เข้าระบบ
กลับไปทำข้อที่ สามครับ คืออะไรครับ เชื่อ upline ปรึกษา upline ครับ นั่นคือเคล็ดลับที่ทรงพลังมากที่สุดครับ ตลอดเส้นทางครับ ปรึกษา upline นะครับ เรียนรู้ลงมือทำ เรียนรู้และลงมือทำ แต่คนที่เรียนรู้ลงมือทำ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะขาดวินัย ใช่ไหมครับ เราต้องมีวินัยในการทำแบบสปอนเซอร์ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับ ผมจึงสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ วันนี้นะครับ ตัวผมเองนะครับ อยู่กับธุรกิจนี้มา ห้า ปีนะครับ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในตำแหน่ง Diamond ครับ ที่รับรายได้สูงสุดมากกว่า สี่แสนสามหมื่น บาทต่อเดือนครับ ครับ ปัจจุบันครับมีทีมงานครับที่อยู่ไทยในต่างประเทศครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมีเวลาอิสรภาพครับไม่ต้องไปเช้าเย็นกลับทุกวันครับ ไปไหนมาไหนไม่ต้องไปรอหรือไปขออนุญาตจากใครให้เราใช้ชีวิตแบบนี้ดีไหมครับ วันนี้ครับผมเจอโอกาสที่ชื่อว่า Success More มันเปลี่ยนมันเป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ผมเริ่มต้นจากการเป็นหนุ่มโรงงานไม่มีผู้เปิดโอกาสผู้เปิดโอกาสล้มเลิกไปแต่ผมยืนหยัดกับ Success More ผมสามารถประสบความสำเร็จได้ผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณ ผู้ก่อตั้งนะครับ คุณหมอสิทธวีเกียรติชวนันท์ครับแล้วก็ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรที่เปิดโอกาสนะครับให้กับผมคนธรรมดาธรรมดาครับได้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และให้พวกเราทุกๆคนครับคนธรรมดาเหมือนพวกเราได้มีโอกาสนะครับที่ได้คว้าโอกาสแบบนี้ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสรภาพ นี่คือเครื่องมือที่เราต้องการไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสุดท้ายครับ คำคม มากกว่าโอกาสคือการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นผลลัพธ์ผมเป็นหนุ่มโรงงานผมเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มโรงงานครับเป็น Diamond ที่ Success More ได้ผมเชื่อว่าทุกๆท่านก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันสวัสดีครับ
เยี่ยมเลยเดียวโอ้สุดยอด แก้ข่าวนิดหนึ่งตะกี้นี้พลาดเรื่องข่าว รางวัลขายตรงดีเด่นโบนี่รับไปปีก่อนละนะแต่ว่าปีนี้กลายเป็นเดี่ยวกับนิ่มรหัสคู่อ่ะปรบมือให้เดี่ยวหน่อย ไหนๆก็พูดถึงเกียรติยศเรื่องนี้ที่เรามีโอกาส partner เรามีโอกาสได้รับเกียรติยศที่สูงที่สุดในระบบขายตรงเนี่ยเพราะว่า Success More เป็นสมาชิกอยู่ใน สมาคมขายตรงไทยสมาพันธ์ขายตรงโลกเราจึง ได้มีโอกาสส่งคนเข้าไปรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ทุกๆปีเพราะเราเป็นบริษัทสมาชิกของสมาคมขายตรงไทยนะครับนอกจากเดี่ยวนิ่มแล้วก็มีผิงผิงยาดาด้วยปีนี้ลุกขึ้นหน่อยมีครูไก่กุลีด้วยลุกขึ้นหน่อย นะครับ ทั้งหมดสามรหัสสามรหัสด้วยกันนะสามรหัสเดี๋ยวปีต่อๆไปก็มีโอกาสไม่สิ้นสุดอ่ะเพราะว่าเราอยู่กันยาวๆนะอยู่กันยาวๆจากเดียวนี่สรุปแก่นของ Success Mindset ได้สามข้อนะข้อที่หนึ่ง ระดับการตัดสินใจเนี่ย กำกับระดับความสำเร็จของคนเรา ตอนแรกเข้ามา กูไปดีกว่าเว้ยกูไปดีกว่าแล้วก็ไปทำงานประจำแต่สุดท้ายกลับมาฮึดสู้เว้ยเฮ้ยเอาเว้ยระดับตัดสินใจ ตอนแรกตัดสินใจสมัครแล้วก็ตัดสินใจทำสุดท้ายเลิก แต่พอกลับมาเอาใหม่เว้ย เที่ยวนี้ตัดสินใจที่จะสำเร็จเว้ย เป็นไม้เป็นก่อนเป็นไม้เป็นก่อน
เออ
คนที่เคยเลิกสามารถเป็น diamond ได้เลย อ่า มีใครกี่คนในห้องนี้ ที่กำลังสงสัยตัวเองอยู่ หรือกำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือถอยหลังหรือเลิกดี คิดถึงชีวิตเดียวดีๆนะ บางทียืนหยัดต่ออีกนิดคุณอาจจะเป็น diamond คนต่อไปก็ได้ เยี่ยม เรื่องที่สามกรอบความคิดกรอบที่สามก็คือ ทุกครั้งที่มีปัญหา ให้กลับมาดูแลแนวคิดของตัวเองเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่แนวคิดคุณผ่าน วิธีการที่ใช้ได้ผลก็จะเกิดตามมาเข้าใจไหม เคยมีสภาวะที่เริ่มมีปัญหาไหม ท้อท้อเซ็งเซ็งมีไหม
นี่
ถ้า diamond เดี่ยวแนะนำข้อที่สามคืออะไร ท้อท้อเซ็งเซ็งกลับมาดูแลอะไร ความคิดของเรา ว่า มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ เรานี่แหละทำได้ขอเพียงแค่เราตัดสินใจว่าเราจะทำให้ได้ เราก็จะทำได้ เพราะไม่ว่าคุณคิดว่าคุณทำได้หรือคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็คิดถูกเพราะคุณจะเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิด
ใช่
เมื่อเป็นคุณเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิด
เมียนเมียน
เราอยากคิดว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ดี
ทำได้
ใครมั่นใจว่าคิดว่าทำได้แน่นอนเซอ
ได้
เซอ
ได้
เซอ
ได้
เอาล่ะกลับมาดูต้นแบบช่วงนี้ท่านที่สามก็เป็นระดับ diamond